พี่น้องครับ มีผู้ใดมักคือผมบ่ครับ ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับราดกับข้าวสวยร้อนๆเลยพี่น้องแซ่บๆครับผม ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ตอนเช้านะครับ เป็นเวลาหกโมงนะครับ ตื่นขึ้นมาครับ นึกอยากผัดกะเพราครับพี่น้อง มีปลาหมึกในตู้นะครับ แอดมินซื้อมาให้นะครับ เอ่อเก็บแช่ไว้ในตู้ตอนเช้าก็มาผัดนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะครับ เทน้ำมันลงไปแล้วก็กระเทียม สูตรนี้ผมใส่พริกแห้งนะครับ เทลงไปครับ ผัดจนกระเทียมหอมครับ แล้วก็เอาปลาหมึกลงไปผัดนะครับ พี่น้อง ให้มันสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับจักหน่อยก็จะปรุงนะครับผม นี่ครับถึงเวลาปรุงแล้วครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะบ่มีหยังหลายครับ ก็จะมีซอสหอยนะครับ พี่น้อง น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ผงนัว ผงแซ่บนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวส่ำนี้แหละพี่น้อง ไม่มีอะไรมาก แล้วแต่พี่น้องมักครับ ใส่อย่างอื่นเครื่องปรุงอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบ่มีสูตรสำเร็จบ่มีสูตรใส่ตายตัวพี่น้อง โอ้ยเราผิดนะครับเฮ็ดจั่งใดมันแซ่บเราก็เฮ็ดไปครับ ถือว่าอาหารเราสะอาดก็พอแล้วครับผม แล้วก็รสชาติถูกปากเราพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยก็ชิมเบิ่งครับพี่น้อง อื้อแซ่บไปแซ่บไปแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วนะครับเราก็เตรียมใบกะเพราแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมเตรียมไว้เบิดแล้วนะครับ ส่วนปลาหมึกก็แช่โซดาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ล้างสะอาดแบบสุดๆแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผัดไปเรื่อยๆครับรอปลาหมึกสุก เราก็เอาใบกะเพราลงไปนะครับผม นี่หอมบักคักเลยพี่น้อง หอม <laughs> ทั่วห้องเลยครับ ห้องข้างๆนี่โอ้ได้กินนี่บ่ต้องห่วงเลยครับน้ำลายไหลเลยครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จครับพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดนะครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนเลยครับพี่น้องแซ่บขนาดครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ